อ๋อเซนเตอร์คืออะไรอ่ะแนะนำหน่อยสิ
แล้วที่พอสะท้อนแสงถูกไหม
อ๋อสะท้อนแสงด้วย
พอสะท้อนนะจริงๆใส่เสื้อสีขาวอ่ะคืนนั้นน่ะจะเห็นชัด
สะท้อนด้วยเออเฮ้ยดูก็สวยดีอะเซนเตอร์
ว่าใส่เสื้อสีขาวพี่เขาจะสนุก
นี่คือรูปอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย Love and Sea เหรอ
เท่เท่
เออดู art ดีอะเซนเตอร์เพราะเขาฉายไฟแบบนี้เห็นปะ
สาย black light
เซนเตอร์เซนเตอร์ลองแนะนำหน่อยซิมันคืออะไรบ้างแต่ละรูป
อะตัวอะไรเซนเตอร์เราดูไม่ออก
อ๋ออันนี้อะไรอ่ะ
นก
นกเนี่ยนกชัวร์นี่ตัวอะไร
ระวัง
อ๋อปลาวาฬโอเค
แล้วนี่มัน
แล้วทำไมอีนี่ต้องทำหน้าตาเป็นกั้งเลย
เออเรืองแสงด้วย
ใส่ชุดไงจ๊ะ
อ๋อใส่ชุด
อันนี้ก็ใส่
อ๋อมีหลายตาด้วยนะเซนเตอร์
อันนี้ใส่เพิ่มตา
มีเพิ่ม
อ๋อเพิ่ม
อันนี้ก็ใส่ชุดเป็นต้นไม้
ตาด้วย
อ๋อใส่ชุด
อ๋
อันนี้ใส่ชุด
อ๋อโอเค
อ
เป็น
คือจริงนี่เป็นคนไงที่ใส่ชุดทั้งหมดอ๋อโอเคไม่ใช่สัตว์ประหลาดใช่ไหม
รู้ว่า
อ๋อสัตว์ประหลาดเซนเตอร์
อันนี้เขาติดตาปลอมมา
อ๋อตาเขาอยู่ข้างล่าง
อ๋อตาปลอมที่มีสองตาติดตาปลอมสองอีกสองตาเป็นสี่
ตรงนี้ สิ่งเนี้ยแสดงว่าตรงนี้น่าจะไม่ใช่
อ๋อ
อันเนี้ยตรงนี้ใช่แน่เลยใช่ป่ะแต่ว่าตรงก็เหมือนไม่ใช่
โอเค อ๋อนี่ตัวปลอมใช่ไหมอันนี้
อ๋อเซนเตอร์นี่รูปอะไรอ่ะรูปเนี้ย
โอ้โหจิ้งจกอ่ะ
อ้าวใช่เหรอ
ไม่ใช่ที่
เรามากับปลาวาฬเซนเตอร์ดูสิ
ปลาโลมาปลาล้าน
เก่งโลกใช่เฮ้ยเต่าเฮ้ยเต่าใส่แว่นแว่นรูปหัวใจเลย
เต่า อาทิตย์
เอาเข้าไป
เออ
ยกไป
จะเป็นไฮไลท์รูปใหญ่สุดเลย
ตัวอะไรไหนลอง
ชิรินเนี่ย
เออ
นี่
นี่อะไรอะไร
นี่อะไร
ภาพสามมิติปะ
ตึ๊ดตึ๊ด ให้ครบสามอันตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ร้านเนี่ยเซนเตอร์แล้วรูปนี้
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
แล้วรูปนี้เซนเตอร์
ตึ๊ดตึ๊ด
นี่เหมือนเรือเดินสมุทรเนาะกับปลาหมึกยักษ์
รูปนี้ค่ะ
น่ารักใช่ไหมนี่
อันนี้ไฮไลท์อันนี้ก็
ไฮไลท์มามีไฮไลท์มา
ให้ได้อยู่ได้อยู่รูปใหญ่เนี่ยรูปใหญ่อยู่อันนี้
ถามตองร้านที่มีไฮไลท์มา
เอาอะไร
ลงสีนานนะเนี่ยสีเอานอก
กรนี่เซนเตอร์
อันนี้เขาลงเหมือนแบบบอร์ดเนี่ย
ใช่เตอร์มังกร
เจ้าบอร์ดเซ็นเตอร์เพราะสี
มังกรใช่ไหม อ่ามังกรครับเอาหมดแล้วป่ะ